ยังคงเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก เป้ย ปานวาดตอบสถานะตอนนี้ยังคงเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกครั้งนี้ ไม่มีน้ำตาตัดปิดจบเร็วมากแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ผ่านทุกอย่างมาแล้วก่อนเจอถามมีหนุ่มๆเข้ามาใหม่ ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บออกอากาศวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เป้ย ปานวาดก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับสถานะในปัจจุบันว่าชีวิตตอนนี้โอเคมีความสุขดี คำที่เป้ยเคยพูดว่าผู้หญิงที่มีความทุกข์จะเอาความสุขที่ไหนไปเลี้ยงลูกก็เกี่ยวกับสุขภาพจิตถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดีเวลาเลี้ยงลูกลูกก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีตามถ้าเกิดเรามัวแต่อยู่ในความทุกข์ความโศกเศร้าลูกก็ได้รับผลกระทบเรื่องลูกคือที่สุดอยู่แล้วที่เราจะนึกถึงไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่เราก็ต้องดูที่ตัวเราด้วยว่าเราโอเคแค่ไหนพร้อมแค่ไหนมันองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกัน พอมีข่าวแล้วกระทบลูกไหมก็มีเพื่อนมาถามเขาด้วยแต่เป้ยก็พูดตามความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่อาจจะไม่ได้ลง detail มันคือปัญหาของผู้ใหญ่ปัญหาของคนสองคนมันไม่เกี่ยวกับเด็กมองว่าถ้ามันไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับลูกมันก็จะจบที่ผู้ใหญ่ ฉะนั้นลูกจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแต่เบื้องต้นเราก็ต้องให้ข้อมูลกับเขาเพราะมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีคนเข้ามาถามที่สุดแล้วเขาก็ต้องได้รับรู้ความจริงจากเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในครอบครัว คิดว่ายุคนี้ค่อนข้างเปลี่ยนแล้วเด็กค่อนข้างโตขึ้นปัจจัยอะไรหลายๆอย่างทำให้เขาเข้าใจว่าบางทีคำว่าครอบครัวมันไม่มีคำว่าเสมอไป น้องโปรดเขาก็จะรับรู้แต่อาจจะไม่ได้ลง detail เขารู้ว่าณตอนนี้สถานะครอบครัวภาพรวมมันเป็นแบบนี้ในวันที่เขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในบ้านเขาก็เข้ามากอดอยู่กับเป้ยจนสว่างเลยไม่ไปไหนเลยทำให้รับรู้ได้ว่าเขาไม่ทิ้งเราอยากให้เรารู้สึกอุ่นใจมีเขาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีสำหรับลูกก็ยังเล่นเฮฮากันคือมันเป็นปัญหาเฉพาะคนสองคนถ้าเราไม่ได้ทำให้มันเป็นปัญหาครอบครัวหรือไม่ทำให้เป็นปัญหาสำหรับลูกมันก็จะไม่เป็นก็ร่วมมือกันเล่นด้วยกันชวนกันไปกินข้าวก็มียังเจอกันเล่นปกติลูกก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะมีผลกระทบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากมาย เมื่อถูกถามว่ามันยากไหมสำหรับเราเป้ยบอกว่าไม่อยากเลยเป้ยชิลมากน่าจะด้วยระยะเวลาด้วยหรือเปล่าครั้งนี้เป้ยไม่มีน้ำตาเลยตัดปิดจบเร็วมาก พอถูกทักว่ารู้สึกเหมือน energy เป้ยมันฟรีไม่เหมือนเมื่อก่อนเป้ยก็ตอบว่าเหมือนเมื่อก่อน เราอาจไปโฟกัสเรื่องนี้มากเกินไปพอเปลี่ยนโฟกัสเข้าใจตัวเองและมองตัวเองมากๆเห็นคุณค่าตัวเองมากๆฟังตัวเองมากๆคิดว่าทุกอย่างมันเกี่ยวข้องเป้ยรู้สึกโล่งมากๆที่ออกมาในรูปแบบนี้ หนุ่มกรรชัยถามว่ามันมีโอกาสกลับมาไหมเป้ยก็ตอบทันทีว่าไม่มีแล้วค่ะสำหรับเป้ยมันดีจังที่มันอยู่เวนี้สามารถพูดคุยกันได้ สำหรับเป้ยใช้เวลา10 กว่าปีกว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้เป้ยผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วเป้ยเข้าใจว่าบริบทแต่ละครอบครัวมันต่างกันอยู่แล้ว ถ้าจะให้แนะนำคนอื่นคงทำได้แค่ว่าให้คิดซะว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขให้รักตัวเองเยอะๆเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเรา เมื่อถูกหนุ่มกรรชัยถามว่าสถานภาพเราเปลี่ยนไปแล้วมันมีหนุ่มๆเข้ามาไหมเป้ยก็ไม่ตอบแต่ยิ้มแล้วยักคิ้วให้จากนั้นแอฟทักษอรก็แซวว่าคุณเป้ยตอบช้าน่าสงสัยเป้ยก็เลยแซวกลับว่าแม่ ของแม่ยังมีเข้ามาเลย มันก็มีให้กรุ้มกริ่มบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เป็นหลัก ตอนนี้โฟกัสเรื่องตัวเองกับลูกล้วนๆไว้อนาคตก็ว่ากันไปอีก step แต่ณตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้